สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดทะยานกดเยอะๆนะคะต้องขอโทษด้วยว่าคลิปที่สองนี้มาช้าหน่อยหลังจากที่ลงไลฟ์ไปแล้วดิฉัน ไปจัดการเรื่องครัวเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งหาข้อมูลได้ข้อมูลอะไรบางอย่างน่าสนใจแต่ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปที่จะพูดถึงนะคะคือหาข้อมูลเพลินแล้วก็สนุกไปเรื่อยเพิ่งมานึกได้ว่าเฮ้ยทำคลิปบ้างสิว่าอียานไปดูกันค่ะว่าเรื่องอะไร
เออตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะนงกำลังบอกว่าข้อกฎหมายเนี่ยมันวางไว้แต่ว่าเหตุปัจจัยที่แตกต่างเนี่ยมันทำให้แพ้ชนะคดีต่างกัน
ใช่ใช่
อืมก็มันก็มีเขาก็บอกอยู่นะว่าเออเอาแล้วทำไมคดีคดีการพนันเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าทำอย่างนี้มันผิดอ่ะทำไมคุณสู้มันมีข้อต่อสู้มันมีเรื่องราวของมันอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ถ้าเราถ้าเราไปยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถึงจะยอมรับใช่ไหมการที่ว่าคุณไปคุณไป ดำเนินการ ตักไอ้ปลาไข่ปลาพาโชคเนี่ย การกระทำความผิดอาญาเนี่ยจะต้องมีเจตนา ในการกระทำความผิดมันถึงจะเป็นความผิดนะ จะต้องประกอบไปด้วยมาตราห้าสิบเก้าใช่ไหมจะต้องมีเจตนาเจตนาอะไรคะแสวงหาประโยชน์จากการทำอาชีพนี่แหละ
อืม อืม อืม
การพนันนี่แหละแต่นั่นมันมันใช่ไหมล่ะแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องนำเสนอว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นแล้วใครจะเป็นคนมาวินิจฉัยว่ามันมันผิดหรือมันถูกเขาเรียกว่าเป็นข้อกฎหมาย ตรงนี้มันเป็นข้อกฎหมายพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้เหมือนกับพี่นพเคยสู้คดีในเรื่องของตัดไม้อย่างที่นงเคยอธิบายให้ฟัง เลื่อยโซ่ยนต์น่ะ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของเลื่อย เท่านั้นที่จะสามารถที่จะ ใช้เลื่อยโซ่ยนต์ไปตัดไม้เหรอ กฎหมายมันก็เขียนว่าผู้เป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะสามารถทำได้แต่มันก็มีระเบียบอีกว่า ถ้าผู้เป็นเจ้าของเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นหรืออนุญาตหรืออะไรเยอะแยะมากมายอืม
อนุญาต เขามีระเบียบให้แค่ให้ใช้อนุญาตอันนี้คุณสุปณี
ค่ะทนเอาหน่อยนะคะก็โสมและอุบาทเดิมๆใครทนไม่ได้ก็ฟังเอาแล้วก็หลับตานะคะไม่ต้องดูความอุบาท <laughs> อุบาทราชศักดิ์ของอียานก็ได้ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่ดิฉันสนใจมากเพราะว่านี่มันก็ใกล้จะพฤศจิกายนแล้วนะคะคดีตักไข่ที่เรารอกันมานานที่จริงคดีนี้ไม่ได้เป็นคดีอะไรที่มันหนักหนาอะไรเลยนะ แต่เป็นเพราะว่าเพราะมันไม่หนักหนา แล้วอีกฝ่ายก็แบบขาตั้งสู้ขนาดนั้นดิฉันถึงสนใจมันมากอยากจะรู้ว่ามันจะลงเอยยังไงสำหรับดิฉันมุมมองของคดีนี้ถ้าตั้งแต่ตอนแรกไอ้พวยไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รับสารภาพตำรวจก็จะแค่สั่งให้ไป ปรับ จ่ายค่าปรับที่ศาลจบเลยไอ้พวยเจอคนเดียวแล้วจบวันนั้นเรียบร้อยจ่ายค่าปรับอะไรไม่เท่าไหร่อะค่ะ แต่ทีนี้มันอย่างนี้ไอ้พวยไม่รับไม่รับปุ๊บก็มีการเอาถ้าไม่รับงั้นเมียมึงก็เข้ามาด้วยค่ะอันนี้ก็กลายกัน ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยอีเถิกมันผิดในฐานะที่เป็น ที่นั้นเป็นชื่อของมันด้วยก็คือตัวเองเป็นเจ้าของที่แล้วก็มีการยินยอมให้มีการจัดเล่นการพนัน อันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับการที่มีคนแนะนำให้คุณเรไรต้องแจ้งความจับสามีดิฉันด้วยเพราะว่าเหมือนกับร่วมอยู่ในกระบวนการที่ เอ่อจิ้งจอก เก้าหงเก้าหางลิ้นหลายแฉกแล้วก็ทำให้กลายให้คุณเรไรกลายเป็นเหยื่อของสังคมดิฉันกลายเป็นปีศาจนางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะอันนี้มันไม่เกี่ยวกันแต่ในกรณีเนี้ย ถึกที่โดนเป็นเพราะว่าที่ที่มีการจัดให้เล่นการพนันนั้น ในโฉนดเจ้าของที่คือ สมพรหลาโพเพราะฉะนั้น เขาเอาไปด้วยได้ตามกฎหมาย ทั้งสองก็ไม่มีใครยอมรับจนผ่านชั้นอัยการไม่สารภาพไม่ยอมรับคือจะสู้เรื่องเจตนาอย่างเดียวโดยอย่างที่ฟังจากนงบอกว่าคดีอาญาต้องมีเจตนาถึงจะมีความผิด อุ้ยไอ้อย่างนั้นไอ้ที่อุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุและเป็นเหตุให้มีคนถึงกับความตายทำไมเขาต้องได้รับโทษกันล่ะคะ คำว่า เหตุอุบัติขึ้นมาเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพอไม่มีเจตนาก็ไม่มีความผิดทางอาญาอย่างที่คุณทนายว่าไงคะทำไมพวยเจอยี่สิบปีล่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่ สิ่งที่คุณจะสู้ได้จริงๆคุณควรจะต้องยอมรับแล้วก็ บรรเทาโทษโดยการชี้แจงว่า เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเล่นการพนันเพียงและเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำนั่นคือการพนันเห็นตามงานวัดการจัดงานรื่นเริงอะไรก็มีเขาไม่รู้ว่าเป็นการพนันประเภทหนึ่งแล้วจะต้องไป ขออนุญาต เขาคิดแต่ว่าจะให้ชาวบ้านมาสนุกสนานกันนั่นคือกาขาดเจตนา มีความผิดจัดให้เล่นจริงแต่ขาดเจตนาไอ้ตรงนี้จะใช้บรรเทาโทษได้ ถ้าตั้งแต่ต้นคุณรับสารภาพแล้วก็ขอประกอบการบรรเทาโทษจะอย่างนี้โทษมันจะไม่มีอะไรนี่คุณสู้สุดติ่งกระดิ่งแมวโดยการอ้างถึงไอ้เรื่อง จดกฎหมายให้คนที่มีเลื่อยไปเลื่อยไม้ได้เท่านั้น แต่ถ้าคนเจ้าของเลื่อยอยู่แถวนั้นแล้วคนอื่นเลื่อยก็ไม่ไอ้คนที่เลื่อยก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะว่าเจ้าของอยู่ตรงนั้นเจ้าของอนุญาตให้ใช้แทนได้ มันมันคนละเรื่องกันนะคะ นี่แหละค่ะทำให้ดิฉันมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจแต่กลับไม่มีใครสนใจไม่มีใครพูดถึงตอนนี้ทุกคนก็จะตามเรื่องอยู่อียานนรกจกกระเปด <laughs> แล้วก็คุณเลไลนางฟ้านางสวรรค์ เออเป็นเทพธิดาผู้สวยงามแล้วมาถูกนางปีศาจเจ้าเล่ห์กิ้งกอกฟันเหลืองปากเหม็นกี หึงสารพัดสารเพที่จะทำร้ายคุณเรไร ทุกคนเอ้ยบางทีเหมือนจะมองว่าเอ๊ะมีมีประเด็นอันนี้ออกมาเพื่อที่จะกลบเรื่องราว จะกลบเรื่องราวของตักไข่หรือเปล่า ตักไข่เนี่ยดิฉันว่าเป็นคดีเล็กๆที่มันจะเกิดขึ้นง่ายกับทุกๆคน อยากให้ติดตามแล้วก็ศึกษาว่ามันจะลงเอยอย่างไรนะคะบอกเลยว่าถ้าสมมติมันลงเอยตามที่ นงกับนบพูดเอาไว้ว่าสู้สุดฤทธิ์ปฏิเสธ เพราะว่าเขาไม่มีเจตนาไม่ได้มีอาชีพไม่ได้ทำอันนั้นเป็นอาชีพ คุณลองคุณลองดูลองลองนึกถึงตอนที่สาวปานกับ ผู้ใหญ่นิ่มอดีตผู้ใหญ่นิ่มเนี่ย ไปเจอภาพที่ไปเล่นไฮโลเป็นครั้งคราวในงานศพ เขาก็ไม่ได้คิดจะทำเป็นอาชีพหรอกค่ะสนุกสนานกันในตามประเพณีที่ใครๆก็จัดงานอะไรยังไงใครๆก็จัดสนุกสนานเป็นครั้งคราวแต่มันผิดกฎหมาย เมื่อถูกจับได้จะไปอ้างว่าใครๆก็ทำมันไม่ได้ค่ะไปยอมรับดีกว่าสองคนก็ไปยอมรับว่าไปจ่ายค่าปรับก็จบแค่ตรงนั้น แต่ถ้าสู้นี่ชิบหายค่ะจะเอาอะไรมาอ้างจะไปอ้างว่าฉันเขาแค่เล่นสนุกสนุกตามประเพณีชาวพื้นบ้านเขาเล่นกันอย่างนี้ไม่ได้คิดจะทำเป็นอาชีพซะหน่อยคุณวสารจะมองว่ายังไงคะจะมองว่าไอ้นี่แม่งรู้มากแล้วถ้าศาลยอมต่อไปนี้ใครโดนจับไฮโลตามงานศพงานอะไร ทุกคนอ้างเหมือนกันหมดก็ต้องปล่อยหลุดหมด ต่อไปถ้ามีใครคิดว่าฉันจะจัดงานวันเกิดแล้วก็จะให้ชาวบ้านมาร่วมงานโดยการเอาอันนี้มาเล่นมาเล่นพนันกันก็แค่สนุกสนุกไม่ได้ได้อะไรมากแต่ก็เพื่อที่จะให้คนมาในงานฉันอูฟู ผลประโยชน์ที่ได้มันไม่ได้เป็นเม็ดเงินแต่ต้องการให้คนมองว่า วันเกิดคนนี้อะไรอย่างนี้งานฉลองของเขามีคนมาอูฟูมาเพราะความศรัทธาศักดิ์สิทธิ์ของจิตหงุดหงู ผลประโยชน์มันอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาดึงดูดคนด้วยใช้การพนันสนุกสนุกอันเนี้ยมาดึงดูดแต่จะอ้างว่าไม่ผิดกฎหมายเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาหากินกับอันนั้นมันไม่ได้ค่ะ คดีนี้รับรองจะถูกเพ่งเล็งเยอะจากหลายที่เพราะมีบางพื้นที่บางจังหวัดได้บอกไว้เลยว่าห้ามประกาศออกมาเลยจากฝ่ายปกครอง ถ้าทางสกลนคร ให้ผ่าน รับรองเลยว่าจะมีเสียงอื้ออึงจะมีนักข่าวจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้ต่อไปใครจะจัดอะไรถ้าถูกจับก็ใช้แบบเดียวกันแล้วก็อ้างตรงนี้ ว่านี่ไงศาลนี้ก็ยังตัดสินอย่างนี้เลยเขาแค่ทำเป็นครั้งคราวมันไม่ผิดค่ะ อ้าว เหมือนอย่างอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วจะบอกว่าโอ้ยแค่สูบนิดเดียวสูบบุหรี่ไฟฟ้าปืดสองปืดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้สูบเป็นประจำ มันคุณต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายเพราะทุกคนมีหน้าที่จะต้องรู้กฎหมายคุณต้องยอมรับตรงนี้ก่อนแต่คุณสามารถจะอธิบายว่า คุณทำไป คุณไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นการพนันคุณเห็นตรงนั้นตรงนี้คือก็คือเหมือนกับออกลูกรู้เท่าไม่ถึงการเพื่อที่จะบรรเทาโทษแต่คุณต้องยอมรับความผิดจะไม่รับแล้วสู้หัวชนฝาเนี่ยดิฉันถึงสนใจเรื่องนี้มากกว่าจะไปนั่ง ตามว่าเออเขาจะไปต่อกันยังไงอียานมันจะเละเทะขนาดไหนจากคนที่อยู่ไม่อยู่ก็มีคนมาที่บ้านเปิดบ้านต้อนรับแล้วตอนนี้กลายเป็นอียานกลายเป็นอียานไปรังแกเขาซะอย่างนั้นเขาจ้องจะฟ้องอียานซะอย่างนั้นเพราะตอนนี้รู้แล้วว่าบ้านอียานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงถ้าอียานออกมาพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีเขาจะจัดทันทีคือแล้วที่คุณพูดอยู่เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องดีสำหรับดิฉันแหละคะผัวอียานตัวเหม็นบ้านอียานเหม็นบ้านอียานอย่างนู้นอย่างนี้ อะไรสารพัดซึ่งมันไม่ใช่ความจริงดังนั้นเนี่ย ดิฉัน เหมือนจะคิดว่าเฮ้ย ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อกลบเรื่องตักไข่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ นอกจากเรื่องตักไข่ในไลฟ์ของสองผัวเมียนี่มีการพูดถึงคดีมารยาทซึ่ง ยังไม่ไปถึงไหนสักทีหนึ่งดิฉันก็รออยู่เหมือนกันค่ะโอ้โหเห็นฮือฮาตายแน่ตายแน่ไอ้เม่งตายแน่ดิฉันไม่เคยเห็นเม่งก็ยังขับรถไปไลฟ์ไปเล่นงานพวกคุณไปอย่างสนุกสนานมีความสุขเมื่อไหร่จะตายสักทีคะเมื่อไหร่จะมีคนตายจริงอย่างที่ปากพวกคุณพูดคืออยากเห็นน่ะกูก็อยากรู้กูก็อยากรู้รอดูค่ะดิฉันสนใจจริงๆว่าคดีนี้ศาลจะมองว่าอย่างไรเพราะบอกได้เลยว่าถ้าศาลมองว่าไม่ผิดเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ทำเป็นอาชีพ จัดให้เล่นแค่ครั้งคราว ดิฉันว่าความชิบหายจะมาเยือนทั้งประเทศค่ะต่อไปเขาก็จะจัดกันเป็นล่ำเป็นสัน <laughs> รอดูค่ะรอดู